สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็น Dragonball New Age กันอีกครั้งนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าเนื้อเรื่องนะครับปัจจุบันนะครับดำเนินเนี่ยมาได้ถึงตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วโดยความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับจอมมารที่เราไม่ทราบชื่อนะครับได้เข้ามาสิงในร่างของเบจิต้าและดูเหมือนว่าเจ้านี่นะครับจะพยายามปั่นป่วนเบจิต้าทุกวิถีทางแต่เบจิต้านะครับก็พยายามต่อสู้สุดกำลังที่เขามีเอาแล้วล่ะครับเบจิต้าจะทำยังไงเมื่อเจอจอมมารแบบนี้เขาจะถูกสิงนะครับเหมือนดราก้อนบอล จี ที หรือเปล่าและถ้าถูกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลางั้นเรานะครับไปดูกันต่อเลยฝากกดติดตาม YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณส่วนทาง Facebook ฝากกดติดตามและกด See First เพื่อไม่พลาดความสนุกเหล่านี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เบจิต้าระเบิดพลังการเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สี่ได้แล้วดูเหมือนว่าเหล่าเจ้าปีศาจเนี่ยจะหายตัวไปในฉับพลันบ้าชะมัดยากเลยแฮะฉันไม่สามารถสัมผัสพลังด้านมืดของเจ้านั่นได้เลยคงต้องรอเวลาให้มันเนี่ยปรากฏตัวออกมาอย่างเดียวแล้วสิจะว่าไปแล้วเนี่ยฉันเนี่ยไม่สามารถอ่านค่าพลังของมันได้เลยแย่ชะมัดยากเลยถ้ามันมาโจมตีเราจากด้านหลังแล้วก็เราเนี่ยคงทำอะไรไม่ได้แน่นอนแต่ก็ยังดีเหล่าเงาทั้งหลายเนี่ยที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้หายไปหมดแล้วแต่ฉันนี่จะต้องระวังไว้ก่อนเพราะเจ้านั่นเนี่ยสามารถโจมตีฉันตอนไหนก็ได้เพราะฉันเนี่ยไม่สามารถจับพลังมันได้เลยดูเหมือนว่านะครับตอนนี้เบจิต้าเขาจะพยายามใช้สมาธิอย่างสูงเลยนะครับเพื่อจับค่าพลังของเจ้าปีศาจร้ายนี่เจ้าปีศาจโรคจิตแกเนี่ยไม่ต้องแอบหรอกฉันรู้ว่าแกเนี่ยอยู่ที่นี่แหละแต่แกเนี่ยแค่ซ่อนพลังไว้โอ้แกเนี่ยฉลาดไม่เบานี่หว่าเจ้าเบจิต้าแกเนี่ยมันเป็นแค่เจ้าลิงกังแต่ลิงกังอย่างแกทำไมมันฉลาดขนาดนี้โอ้น่าจะเป็นลิงกังที่มันฉลาดที่สุดในหมู่ลิงละมั้งไอ้เจ้าปีศาจแกไม่ต้องพูดมากไอ้เสียเวลาหรอกแกเนี่ยหลบที่ไหนกันออกมาเดี๋ยวนี้เลยข้าหลบงั้นหรอแกเข้าใจผิดแล้วมั้งข้าเนี่ยไม่ใช่คนขี้ขลาดอะไรอย่างนั้นหรอกข้าเนี่ยไม่ได้หลบแกแม้แต่น้อยนิดเลยแต่แกเนี่ยไม่เห็นข้าเองข้าอยู่ในทุกคนทุกแห่งในร่างกายแกไงล่ะเจ้าเบจิต้าอะไรกันเจ้าปีศาจโง่แกรอเนี่ยที่จะขโมยร่างกายของฉันหรอรอที่จะขโมยพลังของฉันหรือไงรีบออกมาเร็วๆซะอย่าทำให้เสียเวลาเลยขโมยพลังแกหรอโอ้ยน่าขำสิ้นดีอยากขำเป็นลุงตู่ชะมัดยากเลยแกเอาความคิดห่วยๆแบบนั้นมาได้ยังไงแกคิดว่าข้าเนี่ยจะขโมยพลังแกงั้นหรอข้ารู้สึกผิดหวังในตัวแกจริงๆข้าคงให้เครดิตในเรื่องความฉลาดแกเนี่ยมากเกินไปแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยแกเนี่ยมันก็แค่เจ้าโง่คนหนึ่งเท่านั้นแหละสรุปแล้วแกต้องการอะไรกันแน่แกพยายามจะทำอะไรอยู่ล่ะข้าจะบอกใบ้ให้แกละกันข้าคือความมืดที่คอยดูดซึมพลังของสิ่งมีชีวิตและข้าเนี่ยจะคอยดูดซึมไปเรื่อยๆยิ่งแกมีความกลัวมีสิ่งไม่ดีมากเท่าไหร่แล้วก็ข้าก็ยิ่งสามารถครอบงำแกได้ง่ายมากขึ้นไงล่ะไอ้เจ้าเบือกและยิ่งข้ารู้ว่าจิตใจของแกเนี่ยมันโคตรจะแข็งแกร่งเลยมันยิ่งทำให้ข้าเนี่ยจะได้ตัวแกเนี่ยมากยิ่งขึ้นแกจะต้องเป็นของข้าอย่างแน่นอนไอ้เจ้าเบจิต้า และข้าเนี่ยต้องการให้แกเนี่ยอ่อนแอลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพราะถ้ายิ่งแกอ่อนแอเร็วเมื่อไหร่แล้วก็ข้าก็จะสามารถครอบงำแกได้อย่างเร็วขึ้นไงล่ะและข้าเนี่ยจะโคตรแข็งแกร่งขึ้นด้วยไอ้เจ้าโง่อ่ะเดี๋ยวก่อนและก็ไม่ต้องหวังล่ะว่าจะได้สู้กับข้าอีกข้าจะไม่สู้กับแกแล้วอะไรกันเจ้าบ้าทำไมแกเนี่ยไม่สู้กับฉันตัวต่อตัวล่ะแกจะมาแอบอยู่อย่างนี้ทำไมอะไรกันมันก็ไม่มีความจำเป็นนี่นาที่ข้าเนี่ยจะต้องสู้กับแกทำไมข้าจะต้องสู้กับแกด้วยล่ะในเมื่อภารกิจของข้าคือการครอบงำการเอาร่างกายแกมามันไม่จำเป็นสักนิดเลยที่ข้าเนี่ยจะต้องต่อสู้กับแกให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวรอเอาร่างของแกเนี่ยไปทำอะไรสนุกสนุกข้างนอกดีกว่าทันใดนั้นเองดูเหมือนว่าจะมีเงาดำมุ่งตรงมาที่เบจิต้าเฮ้ยเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยแกจะทำอะไรของแกอีก เงียบหน่อยข้าเนี่ยจะเข้าสิงร่างแกอีกรอบแล้วทันใดนั้นเองนะครับดูเหมือนว่าจะมีเงาดำปริศนานะครับที่ดูแล้วเนี่ยน่ากลัวมากๆปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าต่อตาเบจิต้าเฮ้ยอะไรกันแกแกคือใครฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่ต้องเหงื่อตกหรอกเจ้าเบจิต้าแกคิดว่าข้าเป็นใครหรอคิดว่าข้าเนี่ยเป็นหมอดูหรือไงแกถามใช่ไหมว่าข้าเป็นใครข้าก็คือแกไงแต่ข้าเนี่ยเป็นส่วนลึกภายในจิตใจของแกข้าเป็นด้านมืดของแกตอนนี้เลยเนี่ยข้าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบงำแกถ้าแกยิ่งกลัวมากเท่าไหร่แล้วแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของแกก็จะยิ่งเป็นของข้ามากยิ่งขึ้นด้วยข้าเนี่ยเป็นราชาแห่งปีศาจทั้งหมู่มวลข้ามีนามว่าอาลาจินเอาแล้วล่ะครับเจ้าปีศาจนะครับได้เอ่ยนามของมันมาแล้วนามของมันมีนามว่าอาลาจินทันใดนั้นเองเจ้าอาลาจินไม่รอช้านะครับมันทำการโจมตีใส่เบจิต้าอย่างเต็มแรง เอาล่ะหมดเวลาในการต่อสู้บ้าๆกับแกแล้วเรามาปิดฉากกันเถอะทันใดนั้นเองเจ้าปีศาจนะครับดูเหมือนว่ามันจะจับตัวเบจิต้าไว้และค่อยๆครอบงำร่างกายของเบจิต้าทั้งตัวเลยตัดมาที่ทางด้านนอกร่างกายของเบจิต้าดูเหมือนว่าสภาพของเขาตอนนี้เนี่ยจะดูย่ำแย่แล้วล่ะครับระยะเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีดูเหมือนว่านะครับร่างกายของเบจิต้าจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจนในท้ายที่สุดได้เกิดนักรบคนใหม่มาเป็นเบจิต้าที่ถูกจอมมารร้ายเนี่ยสิงร่างอยู่เหตุการณ์ถูกตัดไปที่อันไกลโพ้นนะครับที่ภูเขาเปาสึโอ้โหสัมผัสพลังของเบจิต้านี่นาทางด้านโกฮังที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับจึงทำการสอบถามโกคูผู้ที่เป็นพ่อของเขาเอ่อมีอะไรหรือเปล่าครับคุณพ่ออ๋อไม่มีอะไรหรอกโกฮังดูเหมือนว่าพ่อเนี่ยจะสัมผัสพลังของเบจิต้าได้น่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเบจิต้าเนี่ยบาดเจ็บหนักเลยแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะกลับมาแข็งแรงแล้วและดูเหมือนว่าเจ้านั่นเนี่ยจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยพ่อเนี่ยสัมผัสพลังได้ดีว่าพลังของเจ้านั่นเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากเลยก็คงเป็นแบบนั้นแหละครับคุณพ่อคุณเบจิต้าเนี่ยเขาเป็นอัจฉริยะทางด้านการต่อสู้เลยนะครับเขาเนี่ยสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ตนเองและเขาเนี่ยฝึกฝนอย่างหนักและสามารถเป็นร่างสีได้ด้วยด้วยตนเองนะครับผมเชื่อเลยแหละครับว่าเขาฝึกหนักแบบนี้เนี่ยยังไงเนี่ยเขาจะต้องแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแน่นอนผมเนี่ยเทียบเขาไม่ติดเลยแหละครับคุณพ่อ คุณปู่คะหรือว่าหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปหาคุณเบจิต้าดีไหมคะอ๋ออย่าเลยปังปังก็น่าจะรู้ดีนะว่าเบจิต้าเนี่ยหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีมากแค่ไหนถ้าเจ้านั่นเนี่ยอยากจะเจอปู่แล้วก็เจ้านั่นคงมาเพื่อการต่อสู้เพื่อวัดพลังกับปู่เองเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเจ้านั่นอยากมาเนี่ยก็คงจะมาเองแหละไม่ต้องรีบหรอกทางด้านโกฮังที่อยู่ในการกินข้าวด้วยนะครับจึงพูดออกมาคุณพ่อครับผมเนี่ยก็อยากจะฝึกต่อกับคุณพ่อนะครับแต่ว่าผมเนี่ยต้องกลับไปแคปซูลคอร์ปอเรชั่นก่อนนะครับไปเคลียร์งานสักนิดนึงก่อนก็แล้วแต่ลูกละกันแต่อย่าลืมกลับมาล่ะเราต้องฝึกกันต่อนะเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทางฝั่งของปีศาจเบจิต้าฮ่าฮ่าฮ่าพลังของเจ้านี่เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวข้าจะทำให้ร่างกายของแกเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นทีละเล็กทีละน้อยไม่ต้องห่วงหรอกข้าจะดูแลให้อย่างดีเลยแต่ตอนนี้เนี่ยข้าสามารถควบคุมจิตใจของแกได้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเจ้าเบจิต้าดูเหมือนว่าเจ้าอาราจินปีศาจร้ายนะครับที่สิงร่างเบจิต้าอยู่ดูเหมือนว่ามันจะพอใจมากๆกับร่างกายของเบจิต้าข้าโคตรรักร่างกายเจ้านี่ชะมัดยากเลยพลังของมันเนี่ยมันมากเกินกว่าที่ข้าเนี่ยเคยสัมผัสได้เลยข้าเนี่ยกดไลค์ให้แกเลยนะเจ้าเบจิต้าแต่ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างในตัวของเบจิต้านะครับที่เจ้าปีศาจร้ายเลยเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แท้จริงอะไรกันทำไมข้าเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมความจำของเจ้านี่ได้ล่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนของมันครอบครัวของมันทำไมข้ายังจำไม่ได้แต่ก็ช่างมันก่อนละกันยังไงก็แล้วแต่เลยเนี่ยข้าสามารถควบคุมร่างกายของมันและวิญญาณของมันได้แล้วแค่นี้เลยเนี่ยก็คงจะเพียงพอแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะครับเบจิต้าสุดแข็งแกร่งนะครับเขานะครับถูกจอมมารสิงร่างไปซึ่งแน่นอนแหละว่าการสิงร่างครั้งนี้นะครับไม่ใช่แบบว่าสิงร่างแบบปกตินะเป็นการสิงเนี่ยเพื่ออาศัยอยู่ในร่างของเบจิต้าเลยและถ้าเบจิต้าไม่สามารถกลับมาได้นะครับเขานะครับจะถูกทำลายลงไปและร่างนี้นะครับก็จะกลายเป็นของจอมมารแบบสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เบจิต้าจะทำยังไงและโกคูจะสามารถช่วยเบจิต้าได้หรือไม่นะครับตอนหน้านะครับเราจะมาพิสูจน์กันแหละครับว่าโกคูจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับแน่นอนถ้าใครนะที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็จะอดดูนะครับสำหรับความมันเหล่านี้แล้วก็หลายคนนะครับที่อาจจะไม่ได้อ่านหัวคลิปนะครับหรือคิดว่านี่เป็นจักรวาลหลักดราก้อนบอลนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็น fan-made นะครับแฟนๆทำมาเพื่อความสนุกสนานนะครับจึงทำให้นะครับบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ตรงนะครับกับเนื้อเรื่องหลักดูเอามันดูเอาสนุกไว้ก่อนนะครับสำหรับเนื้อเรื่องตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับเผื่อแบบอาจจะงงไงสับสนว่าเอ้ยทำไมไม่มีร่างบลูร่างก๊อตนะครับเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับเขาทำมาพิเศษนะครับเอาง่ายๆนะทำมาเพื่อความสนุกอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ลงแบบตรงเวลาสักเท่าไหร่คือผมทำเสร็จปั๊บผมก็ลงเลยนะครับก็คืออยากให้ทุกคนดูให้ไวที่สุด จึงทำให้นะครับ ถ้าอยากจะดูแบบว่าให้มันเร็วที่สุดหรือว่าไม่พลาดความสนุกเนี่ย กดไว้นะครับสำหรับกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับ มีข่าวสารพูดคุยอัปเดตเรื่องราวชีวิตผมนะครับในแฟนเพจนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีฟิกเกอร์โมเดลดราก้อนบอลของแท้แน่นอนฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถไปกดติดตามได้เลยในที่นั้นนะครับ โอเคครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมนะครับ กดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกปลาบปลื้มมากๆนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์และทุกไลค์เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไลค์เยอะๆ คอมเมนต์เยอะๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ